อืม สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับผมกับบรรยากาศแลงๆตอนเลิกงานเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้หยังมากมายเลยครับ ยำตีนไก่ยำเล็บนางไก่แหละเนาะพี่น้องคันสิเว้าก็ได้โอ้ยคิดยาก มันเป็นเมนูกับแกล้มจริงๆมันบ่แม่นนะกับข้าวนะครับแต่ก็แซ่บคือกันเฮิงๆกินเทื่อนึงเนาะพอดีไปตลาดมาอันนี้บ่าวแดงบ่ได้เฮ็ดกินเองนะครับพอดีไปตลาดมาเห็นเป็นแต่แซ่บก็เลยซื้อมา อ่ากินเป็นกับแกล้มกับพี่กับน้องบรรยากาศยามแลงๆตอนเลิกงานเนาะครับพี่น้องครับก่อนสิกินก็มีหลายคนนะครับที่ถามบ่าวแดงมาว่าบ่าวแดงคือเว้าแบบนี้ก็สิมาตอบพี่ตอบน้องสู่คู่สู่คนในคลิปนี้เลยเนาะบ่าวแดงเป็นคนจังหวัดมุกดาหารนะครับผมตำบลน้ำเที่ยงอำเภอคำชะอีครับผมเป็นคนมุกดาหารนะครับผมเพื่อนว่าบางคนก็ว่าอยู่สกลนครแน่บางคนก็ว่านครพนมแน่ก็ขอบคุณหลายๆนะครับผมที่พี่น้องให้การติดตามบ่าวแดงมาโดยตลอดเนาะมาแซ่บๆแล้วพี่น้อง โอ้โห ยำเล็บนางตีนไก่ บ่ได้กินเฮิงในบ่าวแดงก็ได้เป็นเมนูกับแกล้ม อืม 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 ค่อยดีนะครับกุดๆล้น ใส่ก็มาละครับ อืม อืม อืมแซ่บเลยพี่น้อง เป็นเมนูกับแกล้มแต่ว่าแซ่บครับ อื้อหือ ป้าโถ ไม่ได้กินเถิงนะแม่ผมก็ได้ ผักกับมีบ่หลายได้ครับวันนี้ อู้แซ่บเลย ไม่ได้กินเฉพาะเป็นยังครับ กินยำไหนกับพรซักพี่น้องคือเก่าครับ อืม บ้าเข้ากันได้กับมะระครับ แต่ก็แล้วแต่ผู้มักนะครับพี่น้อง ก็สิขมอำลำเข้ากันเลย อืม อู้ยังกรอบคือเก่าผักออร์แกนิกนี่ครับ อืม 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 อยากแก้ อืม คือหน่วยน้อยๆหนึ่งคือแก่ไวเถอะ บ่าวแดงก็งงเลยครับ กับกระเทียมนี่หวานพอดีเลยครับ เบิ่งก่อน อืม อืม กรอบ อืม แซ่บ กับแก้มครับ อืม เบิ่ง อืมอืม บ่ได้กินว่าเป็นหยังพี่น้องแซ่บ อ่อนอยู่ตัวนี้ครับ ตัวนี้น้อยๆแก กับหมากมะละ ห่วยคือจับยากแท้เนี่ย กินแล้วจบเลยครับพี่น้อง ข้าวแรงไม่ได้กินเองเลยอิ่มเลยนอนเลยหมดนี้ <laughs> มาแซ่บๆกับบ่าวแดงครับ ยำอย่างเล็บนางตีนไก่ พอดีอิ่มครับพอดีแซ่บ ใสสะอาดครับพี่น้อง โอ้ ลองเบิ่งครับแซ่บอยู่บ่าวแดงรับประกันเลยว่าแซ่บอยู่ เพิ่งเฮิงยังกินได้หนึ่งมันเป็นเมนูกับแก้มนะครับผม โอ้ย อ่ะสำหรับคลิปนี้บ่าวแดงกับพาพี่พาน้องมากินอ่าเล็บไอ้ยำเล็บนางตีนไก่เนาะจักว่าถึกว่าพิษ <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณ พี่น้องสู่คู่ทุกคนนะครับผมที่ให้การติดตามบ่าวแดงมาโดยตลอดและก็มาเป็นอย่างดีด้วยนะครับดีใจแห้งครับพี่น้องถ้าเกิดว่าบ่มีพี่น้องในมื้อนี้โอ้โหกัดบ่าวแดงก็คือสิมาบ่ถึงจุดนี้เนาะก็ดีใจก็ขอบคุณหลายๆนะครับผม ที่เป็นกำลังใจให้บ่าวแดงมาโดยตลอดคลิปนี้ก็คือเก่าแหละครับพี่น้องก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแดงเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงสุขูสุขคนนะครับผมคลิปหน้าพบพ้อกับบ่าวแดงใหม่ครับผมสวัสดีครับ